เจอรังผึ้งโพรงครับ อยู่โพนครับ ตรงโคนต้นไม้ครับ เดี๋ยวค่อยดูตัวแม่บินเข้านะครับเข้าไปแล้วครับ เดี๋ยวมาคอยดูกันครับว่าจะมีรังหรือเปล่า รอน้องชายเอาอุปกรณ์ครับ ขุดผึ้งโพรงครับ อยู่ในนี้ครับเดี๋ยวคอยดูกันครับ เป็นนางพูน ยืนไทยอย่างที่เห็นดิ เจอแล้วครับ หลังผึ้งโพรงครับ มือบัง นี่ครับหลังผึ้งโพง เดี๋ยวขุดต่อแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวค่อยดูครับ มีดเดี๋ยว มีด ขอมีดเนี่ย น้ำหวานทาตัวไว้ครับ ไม่ให้มันดูครับ ก้อนดินครับเดี๋ยวหักก้อนดินออก น้ำหวานนะครับน้ำหวานล้วน หลังที่สองครับมีแต่น้ำหวานนะครับ มีแต่ก้อนน้ำหวานนะครับ อันนี้เป็นดินครับเดี๋ยวเราค่อยไปแยกดินออกครับ นี่อีกแผ่นหนึ่งครับลูกครับแต่ก็มีน้ำหวานเยอะเหมือนกันครับ ถ่ายไป ถือไว้กันละ นี่ครับอีกแผ่นหนึ่งครับ น้ำหวานครับน้ำหวานล้วนๆครับ ผึ้งโพงส่วนมากก็จะมีแต่ก้อนน้ำแบบนี้ครับ อันนี้รังครับแก่แล้วรังเราไม่เอานะครับ ขอแต่น้ำหวานล้วนๆ อยู่นานครับอยู่นานมากครับ ก้อนน้ำครับมันหล่น ถือไปซื้อ <laughs> ไม่ต้องไทยทำ มือกล้องก็ได้ นี่ครับก้อนน้ำหวานครับ ผสมรังครับรังก็มีน้ำหวานเต็มเลยนะครับ สองด้านนะครับผึ้งโพง มันก็ต้องมีดินบ้างแล้วครับมันผึ้งโพงอยู่ ดินครับ เดี๋ยวเราค่อยไปแยกดินออกนะครับ ยุสอก ต่อยครับดูอยู่ครับ ธรรมชาติครับ ก็ต้องห่วงรังห่วงน้ำมัน ธรรมดาครับ พรานผึ้งไม่โดนต่อยก็เป็นไปไม่ได้ครับ เดี๋ยวค่อยไปแยกรังครับ นี่ก้อนน้ำนะครับ น้ำฉ่ำๆครับ ยังมีอีกนะครับ นี่ครับ ก้อนน้ำสวยๆครับ นี่ผึ้งโพงนะครับไม่ใช่ผึ้งหลวงนะครับ ค่อยๆแงะครับเหลืออยู่ครับเหลือเยอะอยู่ครับ โอ้น้ำขาดครับรังนี้ ขาดครึ่งครับ ต้องรีบเอาก่อนครับ น้ำมันขาดครับ นี่นะครับก้อนน้ำมันขาดครับ ใหญ่มากครับ สวยครับสวยครับ มือเปื้อนครับ เดี๋ยวครับเอาควันใส่นิดนึงครับ เหลืออยู่ครับ เป็นก้อนน้ำครับ ก้อนน้ำสวยๆครับ ก้อนน้ำครับมันขาดครับ นี่ครับก้อนน้ำล้วนๆครับ นี่ครับส่วนมากมีแต่ก้อนน้ำนะครับ ก้อนน้ำเต็มเกือบทั้งรังครับ นี่ครับก้อนน้ำครับ สวยๆครับ ต้องเอาน้ำผึ้งทาไว้ครับ มันถึงจะไม่ดุครับ เดี๋ยวค่อยไปซักเอาครับ เพื่อความปลอดภัยของเราครับ ล้วงดูกันครับ อยู่ลึกครับ น่าจะหมดแล้วครับ หมดแล้วครับ ไปครับไปดูกันที่รถครับว่าได้เยอะไหม ไม่ไหวครับ เขาไปทำอะไรไม่รู้ครับข้างหน้าครับ สงสัยจะไป <laughs> แหย่ไข่มดแดงครับ มีกระถังแล้วครับ แล้วก็ไม้เศร้าครับ แต่ว่าไม่ใช่ครับนู่นครับ เป้าหมายเราครับ บนน้ำประปาครับ หลังผึ้งครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูกันครับ มาเจอมีมครับเกาะอยู่คอนเหล็กครับ แล้วจะเอาไงครับ มีมของทางครับ หลังผึ้งอยู่ข้างบนครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเอาไงครับ ได้ลงมาแล้วครับ นี่รังครับ รังสวยๆ ก้อนหัวน้ำก็ น่าจะได้อยู่ครับ2กลม นี่ครับก้อนน้ำ ก็น้ำใหญ่ดีอยู่นะครับ น้องเกือบง่วยครับ หนักหัวทิ่ม ไปครับไปรอชมครับว่าจะได้อีกไหมวันนี้ครับ ก็สรุปครับ วันนี้ก็ได้มี5ลังครับ ใส่ตู้ไว้แล้วขายไปคนหนึ่งแล้ว อันนี้น้ำผึ้งครับ กำลังคั้นอยู่ อันนี้คั้นได้หม้อหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้ขี้ผึ้งครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะคั้นได้กี่กลมครับอันนี้ สรุปนะครับ น้ำผึ้งวันนี้ก็ได้5กลมนะครับ5กลมกับอีก1แบนแล้วก็อีกขวดเล็กกว่านี้ครับ แบนเล็กแบนเล็กแบนเล็กแบนนี้ครับ เอาไปส่งลูกค้าแล้วครับ1กลมกับอีก1แบนครับก็เหลือแค่4กลมกับอีก แบนเล็กครับ ถือว่าโอเคครับได้เยอะอยู่ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ